ฝนฝนช่วงนี้นะครับ วันนี้ถล่มตั้งแต่ตีห้าลมแรงโคมคามจนต้องตื่นเลยนะครับ วันนี้สังเกตว่าลูกโทะนะครับ ออกดอกเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ติดผลเยอะนะ น่าจะเป็นฤดูที่มีลูกเยอะของเขานะครับ ช่วงนี้นะ เนี่ยนะครับ ตั้งท่าจะออกดอกกันเยอะเลยนะ ที่ออกอยู่ก็เต็มไปหมดนะครับ ตอนนี้ ทั่วต้นเลยนะ เนี่ยนะครับ เยอะเลยนะ เบอร์รี่ไทยๆที่ ผลไม้ในวัยเด็กของหลายๆคนนะ นี่นะครับ ใบก็จะเป็นมนๆแบบนี้นะเพื่อนๆนี่นะเขียวๆเล็กๆเล็กๆเต็มเลยนะฮะรอเขาสุกเป็นสีม่วงนะอร่อยหวานๆเม็ดเยอะๆหน่อยนะครับแต่ว่า เยอะเลยช่วงนี้นะ เห็นไหมดอกเต็มไปหมดเลยนะครับ มีทั้งดอกทั้งผลติดเต็มหมดเลยช่วงนี้นะ โอเคสวัสดีครับเบอร์รี่ไทยๆลูกโทที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงเช้านี้วันที่ฝนถล่มนะครับตอนนี้ หยุดไปหน่อยหนึ่งแล้วนะก็เลยได้ถ่ายนะครับ สวัสดีครับ